ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐ ดาวโจนส์ของเจ๊นุ๊ก วันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูด แปด เจาะ แปดห้า แปดหก และ แปดเจ็ด ชุด สาม ตัว ศูนย์แปดเก้า แนวทางหุ้นดาวโจนส์วิ่งรูด ศูนย์ กับ หนึ่ง ฟัน ศูนย์ เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งสอง ชุด สาม ตัว ศูนย์หนึ่งเก้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ